สวัสดีครับ เอฟ ซี E-TECH Today ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะไป ประเทศเกาหลีนะครับ ไปที่เมืองอินชอนกรุงโซลนะครับ ผมจะพาทีมงานของวิทยาลัยเทคไป สี่ห้า คนนะครับ พร้อมกับล่ามชาวเกาหลี เดี๋ยวไปดูว่าไปทำอะไร จะมาให้สิ่งดีๆกับลูกศิษย์ของเราชาว E-TECH ว่าจะไปทำงาน จะไปเรียนต่อ หรือไปทำงานไม่ต้องไปเป็นผีน้อยนะครับ ไปติดตามกันนะครับ หลังจากที่นั่งรถมาจากสนามบินอินชอนแล้วนะครับมาที่กรุงโซลนะครับ เป็นย่านถนนคนเดินเดี๋ยวจะมาดูร้านอาหารที่เป็นของคนท้องถิ่นเขาทานกันพอดีผมมีคอมเมนต์ว่าผมต้องทานอาหารที่เป็นไข่กับเต้าหู้เป็นหลักนะครับ ตอนนี้เราลงจากสนามบินแล้วนะครับ มาจากสนามบินอินชอนมาที่กรุงโซลนะครับอันนี้อาจารย์เปาโลครับ
ครับ
ครับ พอดีพอทานมังสวิรัติเขาบอกว่าร้านอาหารร้านนี้เป็นร้านอาหารที่ เป็นเป็นแวะเป็นร้านอะไรนะเป็นร้านอาหารเต้าหู้ใช่ไหม
ครับเต้าหู้ มีชื่อเสียงนะ
เป็นแรงต่างแล้วของที่กรุงโซลนะครับแต่ว่ามีหมูสามชั้นด้วยนะครับพอดีผมทานมังสวิรัติก็เลย เลือกร้านที่เป็นเต้าหู้กับไข่เป็นหลักนะแต่ว่าก็ปนๆกันอยู่นะครับ
นี่นะก็เป็นบทซ้ำนะครับบทซ้ำก็ผสมกับนี่น้ำจิ้มด้วย
อ๋อกินผสมผสมกันอันนี้จะเป็นพิซซ่าเกาหลี พิซซ่าเกาหลี
พิซซ่าเกาหลีเกีย พิซซ่าชาเขียว
อ่าพิซซ่าชาเขียวของเกาหลีนะฮะอันนี้กำลังหิวเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ไม่ค่อยได้เช้ามาไม่ได้ทานกันของ ไม่ได้ค่อยทานกันนะครับสนามบินอินชอนก็ห่างจากที่นี่ประมาณสักสองสามชั่วโมงนะครับจากกรุงโซลนะครับก็คือไกลมาก
อ่า
แต่ก็วันนี้มีเวลาพักทั้งวันเดี๋ยวพา ทานอาหารแล้วพาไปเที่ยวกรุงโซลกันนะครับทานอาหารเสร็จแล้วไปเที่ยวถนนคนเดินกันเดี๋ยวอาจารย์เปาโลจะพาไป อันนี้ก็จะเป็นถนนคนเดินหรือ street art ของเกาหลีนะฮะอันนี้ก็จะเป็น ของที่ระลึกครับ อันนี้เป็นร้านถนน คนเดินหรือ street art นะครับเป็นพวกขายพวกศิลปะต่างๆมาดูตรงนู้นนะร้านก็จะแพงหน่อยแต่ว่าอยู่ริมถนนก็จะถูกนะครับ เขาบอกว่าส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ก็มาจากจีนเป็นหลักนะครับเพราะว่าต้นทุนจะถูก อันนี้ศิลปะ
บางอย่างก็ของแท้ๆ
อ๋ออันนั้นของแท้พวกร่มพวกนี้
แพง
ก็น่าจะคล้ายๆเมืองไทย แต่เมืองไทยเดินไม่ค่อยได้มันร้อนอุณหภูมิตอนนี้ยี่สิบองศาครับ สินค้าพวกนี้ก็ส่วนใหญ่มาจากของจีนเป็นหลัก
เกี่ยวกับ ศาสนาพุทธ
แต่อันนี้ก็ศาสนาพุทธแต่พุทธทางเกาหลีหรือจีนหรือทางญี่ปุ่นนั้นจะเป็นเรียกมหายาน
อันนี้ขนมเกาหลีที่ว่า
อ๋อ
Okay, come closer here.
จาก
Closer here.
เอามา
Papa.
Stretching, stretching, little by little. Stretch.
Sixty-four, one twenty-eight, two fifty-six, five hundred twelve.
โอ้โหสุดยอดเลย
Wow.
Not yet.
Not yet, not yet.
โอ้โหกี่เส้นเนี่ยเป็นหมื่นเส้นเลยนะครับแป๊บเดียวขอบคุณ
ขอบคุณครั บ
Second round, second round.
Second round, look at this. Divide half.
น่าน่าจะคล้ายๆขนมคล้ายๆขนมสมัยบ้านเรา
And cutting
น่าจะคล้ายๆแต่ว่าเส้นเขาละเอียดมาก
outside the honey,
Inside almond, peanut, sesame, black sesame, blah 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 blah.
almond, peanut, sesame, black sesame, cashew, blah blah blah.
Taste, taste.
Taste,
Um,
ชิมชิมมา
okay. Okay.
ชิมชิม
시음을 하시네.
หวานจริงเบาหวานขึ้นแน่เอาจิ้มๆเดี๋ยวให้คนถ่ายหน่อย
오케이, 오케이.
ยื่นมือมาลูก
침. 보 관 이, 보관이 상온에 한 달이고요.
ใส่ปากเลย
냉장고 석 달 갑니다. ชิมชิมมา
ใส่เลยใส่ปากเลย
อร่อยจังเลย
อร่อยจังเลย ร้านข้างถนนก็ใช้รับบัตร
ขอบคุณครับ 감사합니다.
อันนี้คือว่าวงดุริยางค์เข้ามาประท้วงตำรวจประท้วงนะครับตำรวจดูแลให้ไม่ไม่เหมือนเมืองไทยนะ นี้เราดูการประท้วงเสร็จแล้วนะครับเราก็มาที่วัดเป็นนิกายเซนของศาสนาพุทธที่ประเทศเกาหลีนะครับเขาบอกว่ากำลังเตรียมงานวันประสูติของพระพุทธเจ้าอีกสองสัปดาห์
오늘은 좋은 날 해가 들어온다.
ครับตอนเย็นๆบ่ายๆนะครับก็มาที่ตึกลอตเต้ทาวเวอร์นะครับหรือโซลสกายนะครับเป็นตึกที่สูงอันดับห้าก็คือห้าร้อยห้าสิบห้าเมตรนะครับชั้นนี้เป็นชั้นที่หนึ่ง สอง สามนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับมาดูวิวบรรยากาศนะครับด้านล่างจะเป็นกระจกนะครับใครที่กลัวความสูงก็อาจจะเสียวนิดหน่อย ดูนะครับมาดูวิวของโซลกันนะครับบ้านเมืองเขาเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับอันนี้ถือว่าสูงอันดับห้าของของโลกนะครับอันนู้นจะเป็นน่าจะเป็นสวนสาธารณะ ครับวันนี้เป็นวันที่สองนะครับผมจะออกจากกรุงโซลนะครับไปที่มอกโปนะครับซึ่งเป็นจังหวัดทางใต้ของเกาหลีนะครับเป็นชื่อมหาวิทยาลัยมอกโปด้วยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟความเร็วสูงดงซานนะครับกำลังรอรถไฟอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่ารถไฟความเร็วสูงครั้งนั้นเป็นอย่างไรนะครับส่วนใหญ่เราก็จะดูของจีนของญี่ปุ่นนะครับมาดูเกาหลีผมว่าก็ไม่แพ้กันนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ชานชาลาที่เจ็ดของสถานีรถไฟ เอ็ม ที เอ็กซ์ นะฮะอันนี้เราจะไปมอกโปนะครับความเร็วของเขาประมาณสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงจากโซลไปมอกโปที่อยู่ทางด้านใต้เนี่ยประมาณทักชั่วโมงกว่าๆนะครับเดี๋ยวไปขึ้นรถไฟกันนะครับนี่กำลังจะไปมอกโปกับอาจารย์เปาโลนะครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่ก็ความเร็วไปเรื่อยๆนะเพิ่งออกจากสถานียงยงซานใช่ไหมยงซานนะครับไปมอกโปใช้ใช้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ยงซาน ประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะคะยงซานคือเป็นกรุงโซลนะคะ
อ้าว อ๋อสองชั่วโมงครึ่งผมนึกก็ชั่วโมงครึ่งนะครับสองชั่วโมงครึ่งครับอันนี้ป้ายยินดีต้อนรับกลับบ้านค่ะ เมืองไทยจะใช้บอกว่ายินดีต้อนรับใช่ไหมฮะอันนี้เป็นยินดีต้อนรับกลับบ้านค่ะน่าจะหมายความว่า มหาวิทยาลัยมอกโปกับวิทยาลัยอีเทคนั้นเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ จากบ้านมาร่วมมาอยู่ที่นี่จึงใช้ข้อความว่า ยินดีต้อนรับกลับบ้านค่ะนะครับก็คือยินดีต้อนรับนั่นเองนะครับเป็นประทับใจมากนะครับอันนี้เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะว่าเขาต้อนรับเรายังไงบ้างนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็น ตึกแรกของมหาวิทยาลัยมอกโปนะครับอันนี้สร้างมาปีไหนเนี่ย
ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกปี
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ
ครับครับเกือบห้าสิบปีแล้ว
เกือบห้าสิบปีแล้วตอนนี้มหาวิทยาลัยมอกโปนี่มีมีนักศึกษาประมาณกี่คน
어, 지금 어, 목포대학교 총 학생이 몇 명 정도 되죠?
현재 재학생이 이천사백 명.
ประมาณ สองพันสี่ร้อย คนนะครับ
สองพันสี่ร้อย คน
ครับเฉพาะนักศึกษา
มี ศึกษาอย่างเดียวมีทั้งหมดกี่คณะไม่รู้
어, 전체 에, คณะ 과가 สิบห้า สาขา
열다섯 개.
สิบห้าสาขาโอเค
อืมครับ
우리가 이 년제, 삼 년제, 사 년제 이렇게 있어요.
เราเรียนสองปีก็ได้หรือสามปีก็ได้หรือสี่ปีก็ได้
ก็มีระดับระดับอนุปริญญานะครับอนุปริญญาสามปีก็มีสองปีก็มีแล้วก็สี่ปีนะครับ
ครับ ครับปริญญาตรีก็มี
ปริญญาตรีก็มีนะครับ
ครับ เอกชนแต่รัฐบาลเกาหลีสนับสนุนค่อนข้างเยอะมาก
ดูแลอยู่
그러니까 우리 학교 내에 백 퍼센트 장학금, 그러니까 국가장학금 받고 다니는 학생들도 있습니다.
예.
학과가 두 개.
นักศึกษาหลายๆคนก็ทุนการศึกษา ร้อยเปอร์เซ็นต์จากรัฐบาล
อืม
เกาหลีนะครับเพราะว่าเป็นเทคโนโลยีรัฐบาลเกาหลีลงทุนนะครับ
ลงทุนให้นะฮะโดยเฉพาะสาขาที่เด่นก็คือพวก coding คอมพิวเตอร์ใช่ไหม
ครับ coding ด้วยคอมพิวเตอร์ด้วย
แล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยหลักที่เอาคนไปฝึกงานที่ภาคีที่ในกลุ่มของฮุนไดนะครับซึ่งเมืองมอกโปนี้อยู่ติดทะเลนะครับเพราะนั้นท่าเรือแล้วก็เรือที่ฮุนไดสร้างนั้นจะอันดับหนึ่งของโลกนี้นะครับเพราะนั้นนักศึกษาของมอกโปก็ไปฝึกงานที่นี่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้วันอีกวันหนึ่งวันสุดท้ายก่อนที่เราจะกลับก็จะไปดูงานที่ฮุนไดกันนะครับ
แล้วก็เราชมดูอุตสาหกรรมเทบูลด้วยนะครับใหญ่มากนะครับ
เดวูด้วยฮุนไดด้วยครับผม
ครับ ครับครับมันติดติดกันนะครับ
โอเคพร้อมนะ
제가 그쪽으로
อันนี้จะเป็นห้องทำฟัน
อาจารย์ผู้นำอาจารย์เกี่ยวกับ
ครับอาจารย์ทางด้านทันตกรรม
ครับครับก็เลยถ้าเด็กไหนเรียนจบเอ่อมปลายนะครับเรียนต่อที่นี่ได้
ก็มาต่อที่นี่ได้เลย
ครับครับ
ใช้เวลากี่กี่ปีสี่ปีหรือห้าปี
สอง이게 몇 년이죠 여기는?
삼 년.
อ่าสามปีนะครับ
สามปี
จริงๆลูกศิษย์เราก็เรียนต่อตั้งแต่ทำหน้า
ในวุฒิปริญญาตรีใช่ไหม
เอ่อ그럼 삼 년 하면은 학
หรือหรือหรือว่าปวสอนุปริญญา
사
전문학사.
อนุปริญญา
전문학사.
อนุปริญญาครับแล้วถ้าต่อปริญญาตรีใช้เวลาห้าปีหรือหกปี
네.
เอ่ออีกหนึ่งปี
อีกหนึ่งปีอ๋อ
그리고
อันนี้ Hotel and Tourism เมืองไทยก็การท่องเที่ยวและการโรงแรม
อันนี้นั้นคือ
เขาเออ
อาหาร
อาหาร
อาหารประกอบประกอบอาหารทะเลนะ
อ่าอันนี้การทำขนมปังเมืองไทยก็เป็นคหกรรมอันนี้น่าจะเรียนตั้งแต่พื้นฐานเบื้องต้นเด็กเรียนจบสาขานี้จะสามารถเรียนทางด้านเคมีเครื่องสำอางสามารถผลิตแบรนด์ของตัวเองได้ด้วยนะครับ
เรียนเด็กนะครับ
อ๋อเรียนเรื่องเด็กก่อน
จริงๆคนข้างนอกก็เรียนที่นี่ด้วยพวกอาจารย์มหาวิทยาลัยทุกคนก็เรียนที่นี่
อ๋อทุกคนต้องเรียนเป็นพื้นฐาน
นักศึกษาก็เรียนด้วยคนที่สาขาพยาบาลนะครับต้อง
ต้องเรียน
เรียนก่อนจบนะครับ
พี ซี พี อาร์ ป่ะ
ซี พี อาร์
ซี พี อาร์ อ่า ซี พี อาร์
อันนี้เป็นพื้นฐานที่ทุกคนต้องเรียน
อันนี้นั้นเกี่ยวกับเครื่องจักรนะครับแปลว่าสถานที่สอบของจังหวัด
อ๋อเป็นเป็นสถานที่สอบ
นะครับ ครับของรัฐบาลนะครับ
<coughs> ของรัฐบาล
ครับ
หมายว่าคนทำงานต้องมามาผ่านการทดสอบเพื่อที่จะ
ครับ ได้เลย
ได้ได้เช่นใบอนุญาตไปก่อน
ครับ
สำหรับอันนี้มันเป็นหอพักของมหาวิทยาลัยมอกโปนะครับนี่อาจารย์ปโลจะแนะนำเจ้าของเพื่อนเจ้าของผู้ดูแลหอพักนะครับ
เป็นอาจารย์ที่ผู้บริหารทั้งหมดนะครับแต่ว่าหอพักก็ดูแลด้วย
โอเคแล้วไปดูด้านในกันโอเค
안으로 들어가서 보겠습니다.
เอาไปดูในหอพักสำหรับนักเรียนที่อยากจะมาเรียนที่ที่ที่มอกโปนะ
อันนี้เป็นสำนักงานหอพักนะครับเป็นห้อง
สำนักงาน
control ต่างๆนะครับ
ห้อง control นะครับดูด้านในอันนี้ก็มี security นะครับให้ผู้ปกครองมั่นใจได้นะครับเกาหลีเขาปลอดภัยอยู่แล้ว
ในห้องไม่มี ซี ซี ที วี แต่ว่าที่ทางเดินต่างๆมี ซี ซี ทีวี
เออมี ซี ซี ที วี ให้
ทางซ้ายเป็นห้องอาหารนี่
เอามาดูมาดูห้องอาหารกันสำหรับคนที่ที่มาเรียนแล้วก็ทำงานนะครับ มีหอพักอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็มีอาหารให้สองมื้อเช้า กับเย็นนะฮะก็เป็นอาหารเกาหลีนะครับน่าจะครบห้าหมู่นะครับ น่าทานนะฮะก็เป็นมาเขาไม่ได้บอกเขาล่วงหน้านะครับมาเลยนะครับอาจจะโทรบอกนิดนึงนะครับอาหารเลือกทานเป็นบุฟเฟ่ต์นะฮะ
อ่านที่ยังนะที่
ที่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 โรงงาน
มหาวิทยาลัย ครับพวกเขาเป็นเวียดนามนักศึกษาเวียดที่สมัย
เอาชื่ออะไรชื่อพี่สมัยอ่ะชื่อชื่ออะไรดิ
ไปแล้ว
เออชื่อพีทค่ะ
ชื่อพีชใช่ไหมลูกเออเราชื่อ
พีท
ขณะ
เราชื่อชื่อเกาหลีชื่อ
พยองหวา ยองหวา
จงหวะเรามาเรียนภาษาเกาหลีนานยังลูก
เพิ่งมาถึงที่นี่เดือนหนึ่ง
อยากจะเข้านะอยากจะเรียนปริญญาเอก
เดือนหนึ่งแล้วแล้วก็มาเรียนสาขาอะไร
ปริญญาโท
เออตอนนี้เรียนภาษาอยู่ค่ะเรียนภาษา
아, 그 래 서
เรียนภาษา
우리 이제
จบจบปริญญาตรีแล้วใช่ไหม
교장 선 생님들 이
ใช่
จบปริญญาตรีแล้วนะครับแล้วก็มาเรียนภาษาเกาหลีแล้ว
유학 태국 유학생 장학
ต่อไปอยากเรียนอะไรลูก
เอออยากเรียน
예
그럼 훨씬 총 명이 좋아요.
เป็นเกี่ยวกับเอ่อ scene design performance art
학교 상황이라.
อ่า performance art อันนี้ปริญญาตรีแล้วมาเรียนเดี๋ยวของเราจบปวชแล้วมาเรียนนะครับเดี๋ยวอาจจะมีรุ่นน้องเด็ก
ละครเวที
E-TECH มาเรียนกับเราฝากดูแลด้วยนะ
ใช่
จริงๆรู้จักกับผมยี่สิบกว่าปีแล้วเขาต้นแดงนะครับเคยมาทัศนศึกษาที่นี่ด้วย
อืม อ๋อเคยเคยเคยมาที่นี่
เวลาป้อนป้อนหนึ่งหรือป้อนสอง
ปสอง
สองโอเคแล้วมีเพื่อนเกาหลีคุยรู้เรื่องแล้ว
โอเค
ตอนนี้ยังเป็นเพื่อนเพื่อนเวียดนาม
เราจะ
อ๋อคนเวียดนามออกข้างหน้าเป็นคนเวียดนามโอเคครับโอเคลูกขอบใจมากไปเดี๋ยวจ้ะ
이 쪽으로 president
โอเค from Thailand from เวียดนาม โอ้อันนี้คนเวียดนามนะครับ
Xin chào
<laughs>
หอพักผู้หญิง
อ๋อ
อันนี้หอพักผู้ชายเราแยกกันนะครับ
อ๋อนะครับ
อาคารแยกกัน
เป็นอาคารแยกชายหญิง
ห้องสมุดผู้หญิงเท่านั้นนะครับไม่ใช่อยู่ด้วยกัน ไม่ให้อยู่ด้วยกัน
อืม อืม
ครับ
แยกแยกส่วนออกมาเป็นห้องห้องชายหญิงคือคือหอพักนี้เป็นตึกเดียวกันแต่ว่าแยก
ครับครับ เวลา
ส่วนชายหญิง
ช่วงสอบนะครับนักเรียนนักศึกษาก็เต็มหมดเลย
นะครับยกเว้นทานอาหารด้วยกันแต่ว่าห้องพักห้องสมุดจะแยกกันนะครับ
ก็ประมาณห้าทุ่มปิด
저녁 열한 시.
อ๋อผ้าทุ่มปิด
네, 네,열 시, 열한 시.
ครับแล้วก็หกโมงเช้าเปิด
อ๋อ
열한 시 전에 돌아야 돼요.
เดี๋ยว
ก็
หอพักปิดห้าทุ่มเปิดหกโมงเช้า
นักศึกษาต้องกลับก่อนห้าทุ่ม
อันนี้ห้องฟิตเนส
ย้ายไปก็มี
อ๋ออันนี้เฉพาะหอพักแต่ถ้าในมหาวิทยาลัยก็มีห้องขนาดใหญ่
ครับครับ ครับครับขนาดใหญ่มากนะครับถ้ามาเร็วก็นักศึกษาเอาไป
<laughs> เดลิเวอรี่ อันนี้ห้องพักจะมีชื่อพร้อมกับ
เวท
ธงชาติด้วยว่าเป็น
ธงชาติ คนในไทย
มีชื่อภาษาอังกฤษภาษาเกาหลีนะครับเป็นธงเดี๋ยวจะมีคนไทยมานะครับเป็นธงชาติไทยอันนี้ห้องมาตรฐานนะครับโอเคอันนี้อาจจะมีที่เคาะสำหรับ
예. 신발을 벗으니까 여기다가 이
หน้า หิมะเขานะครับ
예?
อันนี้ก็จะเป็นห้องนักเรียนนะครับมีหนึ่งห้องนอนสองคนนะครับมีที่นอนมีโต๊ะทำงานมี ที่วางของแล้วก็มีตู้เสื้อผ้านะครับอันนี้สำหรับหอพักก็ถือว่าโอเคเลยนะครับมี Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับมีแอร์ให้หน้าหนาวหน้าร้อนมีฮีเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับห้องห้องน้ำรวมนะครับเราไปดูห้องห้องอาบน้ำ
แล้วก็ห้องห้องเครื่องซักผ้าก็มี
นี่ก็ซักผ้าปกติ ห้องน้ำ
อันนี้ห้องน้ำ
ห้องน้ำก็เป็นมาตรฐานเขาเลยอ๋อมีห้องล้างหน้าต่างหากมีห้องอาบน้ำก็ไปส่องข้างในดูข้างได้นะฮะเป็น shower ส่วนตัวเป็นห้องผู้ของผู้ชายล้วนผู้หญิงล้วนเพราะนั้นก็
교수님
เข้าใช้ได้
예
อันนี้ก็เป็นมาตรฐานของเกาหลีเขาเลยแหละโอเคครับขอบคุณมากครับ
감사합니다. Thank you.
ที่
반갑습니다.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ 네.
ครับวันนี้นะครับก่อนกลับเมืองไทยนะครับหลังจากที่เราได้ เอ็ม โอ ยู กับมหาวิทยาลัยมอกโปแล้วนะครับซึ่งมหาวิทยาลัยมอกโปนั้นจะได้มีข้อตกลงกับบริษัทฮุนไดนะครับซึ่งอยู่ในกลุ่มของฮุนไดแซมโฮนะครับพวกเราคงทราบแล้วนะครับว่าฮุนไดนั้นทำธุรกิจเยอะแยะมากนะครับบริษัทฮุนไดนั้นสร้างเรือนะครับเกือบพันลำแล้วนะฮะหรือเป็นเรือส่วนใหญ่จะเป็นเรือทางด้านพาณิชย์ก็คือเรือบรรทุกน้ำมันเรือขนส่งสินค้าเป็นหลักนะครับในกรณีของฮุนไดนั้นขาดแรงงานแรงงานเชื่อมไปจำนวนมากนะครับเพราะนั้นมหาวิทยาลัยมักโปที่อยู่ในตอนใต้ของเกาหลีนะครับขับรถประมาณยี่สิบนาทีระหว่างท่าเรือของฮุนไดนะครับยังเป็นโอกาสอันดีของสำหรับคนไทยนะที่สามารถที่จะมาทำงานส่วนใหญ่คนไทยมาทำงานก็จะเป็นพี่น้อยนะครับหลบหนีเข้ามานะฮะและปัจจุบันนี้ทางการเกาหลีก็ค่อนข้างจะเข้มงวดมากนะครับผมจึงคิดว่าโอกาสอันดีของพวกเราชาว E.TECH นะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะเรียนต่อที่ E.TECH ในระดับอนุปริญญานะครับหรือปวส ก็สามารถที่จะมาเรียนต่อได้นะฮะนอกจากเป็นงานเชื่อมนะครับงานไฟฟ้านะครับรายละเอียดจะชี้แจงให้ท่านทราบอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากเรียนทุกท่านไว้นะครับติดตามรายละเอียดต่อไปนะครับ ครับหลังจากที่ไปดูงานที่ฮุนไดแล้วนะครับ แล้วก็ เอ็ม โอ ยู เรียบร้อยแล้วสำหรับนักศึกษาที่จะมาทำงานที่ฮุนไดแล้วก็เรียนที่มอกโปนะครับ วันสุดท้ายทางเจ้าภาพก็เลยพามา ขึ้นกระเช้าที่ยาวที่สุดในเกาหลีโอเคครับดูกัน ในทางเจ้าภาพก็แจกตั๋ว ticket กระเช้าลอยฟ้า อันนี้เจ้าภาพบริการเสียค่าเครื่องบินอย่างเดียว <laughs> ดูแลให้ทุกอย่างนะฮะตอนที่เขาไปเที่ยวไทยเราสงสัยเราต้องดูแลเขาอย่างดี
여기 있 어요.
สองหกเจ็ดหนึ่งไม่รู้คืออ๋อคิวที่สองหกเจ็ดหนึ่งอ๋ออ๋อคิวอ่ะวันนี้อาจจะโชคดีคิวไม่ค่อยมีนะฮะอาจจะเป็นวัน วันธรรมดาของเขานะครับ เขามี map ให้ดูด้วยนะครับเขาจะบอกคิวให้เรียบร้อยนะครับถึงสองหกหกหกของผมสองหกหกห้าห้ามหายนะครับ ไอ้นี่มันได้กี่คนอ่ะ
สี่คนสี่คนนะ
สี่คน อ่ะครับตอนนี้ก็
중간에 이것은 좀
กำลัง
마지막 station에서 한번 쉬고 오다가
นั่งกระเช้าไปนะครับจุดเริ่มต้น ถ้าบ้านเราน่าจะนั่งได้สักแปดคนใครให้นั่งได้สี่คน <laughs> เพื่อความปลอดภัยครับ
그러면 이제 좀 이야기
เคยนั่งกระเช้าไปหลายที่แล้วนะฮะอันนี้ยังไม่เคยมานะครับที่เกาหลีเขาบอกจะยาวที่สุดในเกาหลีอันดับห้าของโลก วันนี้ก็บอกโชคดีที่อากาศไม่มีฝนไม่มีสภาพแวดล้อมที่ทำให้มันไม่ไม่เห็นข้างล่างนะครับอันนี้ก็อากาศดีนะอาจารย์นะอากาศดีอากาศดี
ครับ ปกติต้องรอหนึ่งชั่วโมงแต่วันนี้ก็
เอาปกติคนมาคนมาคอคิวประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ไม่ ครับ
โชคดีมาปุ๊บเข้าได้เลยนะฮะ
산 밑에
ฝั่งโน้นเป็นมหาวิทยาลัย
อันนี้
맨 그 산 밑에가
โมโฟ
อ๋อนู่นมักโปอยู่ฝั่งโน้นครับมักโปฝั่งโน้น
빨간 색 보이는 게
어
ครับผม
แล้วก็ฝั่งโน้นบริษัทฮุนได
อ๋อฮุนไดที่ไป เอ็ม โอ ยู มาเนอะครับดูตรงนู้นนะครับ
아까 항구라고 했던데.
สีน้ำตาลเป็นชื่อโรงแรมอะไรอาจารย์
โรงแรมช็อกกี้
โรงแรมโชคดี
ครับ
อ๋อ
โรงแรมล็อกกี้
อ๋อ
เพิ่งก่อสร้าง
โรงแรมลัคกี้นะครับโชคดีลัคกี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากที่ เอ็ม โอ ยู กับม็อกโปแล้วเดี๋ยวให้อาจารย์พามาบ่อยๆ <laughs> จะได้มาเที่ยวนะครับอันนี้มีมีความยาวทั้งหมดเท่าไหร่นะอาจารย์
สามกิโลสามจุดสองห้ากิโลเมตร
อ๋อ สามจุดสองห้า กิโลเมตรยาวอันดับห้าของโลกนะครับยาวที่สุดใน
เกาหลี
เกาหลีนะครับอันนี้ก็ถ้าดูแผนที่นะฮะ ก็จะ ข้าม ข้ามภูเขาก่อนแล้วก็ไปข้ามทะเล
ครับ
โอเค
แล้วก็เราจอดที่เกาะด้วยแล้วก็จอดตอนแรกด้วย
อ๋อ ครับ ข้ามทะเลไปอีกเกาะหนึ่ง จุดพักระหว่างเขามาพื้นข้างล่างนะครับแล้วก็ กำลังจะไป จุดสุดท้ายที่เป็นเกาะนะครับอันนี้โรงแรมที่เราจะพักคืนนี้นะฮะด้านล่าง ชายทะเลนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ท่าเรือที่เรือออกนะครับดูนี่เรือบรรทุกน้ำมัน
คุณรับที่ดู
นะครับอันนี้ท่าเรือฮุนไดอาจารย์ถ้าถ้าจะอยู่เกาหลีเนี่ยทำงานต้องสอบโปรปิกระดับสามขึ้นไปหรือสี่
จริงๆระดับสองก็ทำงานได้
ไม่ถ้าถ้าจะอยู่สักห้าปีเจ็ดปี
อ่าสามระดับ
ระดับสามขึ้นไปนะครับตอนนี้อาจารย์เปาจะไปสอนเด็กที่ อีเทค อันนี้ดูหน้าอาจารย์เปาไว้
สวัสดีครับ안녕하세요 หนุ่มๆสาวๆขยันไป เกาหลี ถ้าคนไหนมีนิมิตชัดเจนหรือมีเป้าหมายชัดเจนนะครับโอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดีมากนะครับ
อืม อืมใช่
มหาวิทยาลัยทั่วไปแค่เรียนอย่างเดียวแต่มหาวิทยาลัยมกโป
เรียนด้วยทำงานด้วย
เทคโนโลยีเรียนด้วยแล้วก็ทำงานด้วยแล้วก็ถ้าจบแล้วได้วีซ่า อี เจ็ด นะครับ อี เจ็ด ก็ได้อยู่อยู่ได้ห้าปีแล้วก็อีกเอ่อต่ออีกห้าปี
ครับ
ถ้าอย่างนั้นก็เชิญครอบครัวได้
อืม
ถ้า ลูกคลอดลูกที่นี่นะครับลูกเรียนในเกาหลีได้เป็นโอกาสที่มากอย่าคิดสั้นๆนะครับ
อืม อากาศดี อืม
ต้องมองดูยาวสิบปีนะครับ
ยาวๆเพราะว่าทั่วไปที่อาจารย์เปาโลบอกว่ามีสองอย่างก็คือหนีมาทำงานเป็นผีน้อยหรือมาเรียนหนังสืออย่างเดียวแต่นี่เรียนด้วยทำงานด้วยนะฮะแล้วโอกาสที่จะจบแล้วเรียนต่อที่มอกโปทำงานต่อได้เลยนะครับแล้วได้
ครับ ครับ
อี เจ็ด ใช่ไหมได้อี
ครับ
เจ็ด ปุ๊บทำงานห้าปีต่อไปก็สามารถก็เอาครอบครัวมาอยู่ได้มีลูกใช้สวัสดิการของเกาหลีได้เลย
ครับครับ
ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
นะครับอันนี้เป็นเป็นเรื่องสำคัญต้องขอบคุณอาจารย์เปาโลที่ได้เจอหลังจากเจออาจารย์เปาโลไม่กี่เดือนเราก็สนิทสนมกันแล้วก็ให้มีถึงวันนี้ขึ้นมาได้นะครับเปิดเทอมพฤษภานี้ก็จะเริ่มไปสอนที่เทคแล้วจะไม่รู้ว่าเด็กสมัครกี่คนนะภาษาเกาหลี
ผมไม่ใช่นายหน้านะครับผม
<laughs> ว่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะ
ผมรับใช้เพื่อคนไทยด้วยนะครับ
<laughs> นะครับอาจารย์อุทิศตัวให้กับเรื่องของการสอนภาษาเกาหลีนะครับการทำงานอาจารย์ไม่ได้เดี๋ยวคนว่าอาจารย์ไปในหน้าเปล่าไม่เกี่ยวเลยนะอาจารย์ไม่ได้ไปในหน้านะครับ
ครับ แล้วก็ถ้านักศึกษาเรียนในเกาหลีก็ผมจัดอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งหรือสองครั้งก็ เสาร์อาทิตย์ทัศนศึกษา ต่างๆข่าววัฒนธรรมหรืออาจจะความรู้เจริญเติบโตด้วย
ดูเกี่ยวกับทิปเรื่องวัฒนธรรมอันนี้ อ่าอันนี้ครับอันนี้คือจุดที่ เราขึ้นจากจุด
ครับ
นะครับจุดแรกนะครับ แล้วก็ ข้ามภูเขามานะครับตอนนี้เราอยู่ที่จุดนี้นะฮะ เป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับ ระยะทาง สามจุดสองห้า กิโลนะฮะอันนี้ที่ให้สักครู่ที่อธิบายไปแล้วนะครับข้ามทะเลมานะครับ ทีนี้เราอยู่จุดนี้นะครับเกาะนี้เรียกว่าเกาะเต่านะครับไม่รู้มีแต่เต่าเปล่านะแต่เราไปดูกัน
ที่นี่มี
เอ่อเรือเต่านะครับแต่ว่าเราอันนี้นะแค่นี้นิดเดียว
อืม
이 해상 데크는 한 이 킬로미터 되니까 오백 미터니까
ถ้าไป ถึงนู่นก็ใช้เวลานาน
อืม
오백 미터니까 금방 갈 수 있잖아요.
เออ
올라가서 오백 미터. 일 킬로미터가 안 되니까.
เราแค่เดินเล่นประมาณห้าร้อยเมตร
เอาครึ่งกิโลได้สบาย
거기까지 만 가면 될 거예요.
อันนี้วิธีการสร้างเรือเต่าของเขานะฮะเขาคงใช้เวลาสร้างนานพอสมควรนะครับ เป็นเรือ อันนี้จะเป็นเกาะ อันนี้เป็นผ้าใบนะฮะแล้วก็เอาเกาะมาคลุมอีกทีหนึ่งนี่เป็นเรือเต่านะครับ ซึ่งสามารถจะทนพวกอาวุธต่างๆได้อ๋อเป็นอ๋อเป็นไม้กันแปดชั้นนะครับ แล้วเขาจะหุ้มด้วยเหล็กอีกทีหนึ่งนะครับหุ้มด้วยเหล็กอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ชมวิวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนอีกทีหนึ่งตรงนี้เป็นชั้นที่สี่ของจุดจุดชมวิวของเกาะเกาะเต่าใช่ไหมอาจารย์นะครับ จะเห็น
สะพาน
เขาสะพานที่เขาทำรอบเกาะนะฮะถือว่าเป็นจุดไฮไลท์จุดหนึ่งของเกาะเต่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกาะเต่านะครับ จะเห็นวิวรอบ สามร้อยหกสิบ องศานะฮะ คืนนี้นะครับเป็นคืนสุดท้ายที่เราจะมาพักกันที่มอกโปนะครับ ด้านนู้นนะครับ ทางมอกโปจองไว้ที่โรงแรม ชายชายชายทะเลชายหาดนะครับ ได้พักกันนะหลังนี้ก็จะเป็นอู่ต่อเรือฮุนไดนะครับ ที่เราไปดูงานมาแล้วนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าทริปที่ผมมาเกาหลีมามอกโปนะครับ แล้วมาดูงานที่ฮุนไดนั้น จะมีประโยชน์กับบุคคลทั่วไปบ้างนะครับ หรือว่าโดยเฉพาะนักศึกษาของ E.TECH ที่มีความประสงค์ที่อยากจะเรียนต่อและทำงานไปด้วยนะครับณประเทศเกาหลีนะครับ ถ้าชอบรายการนี้นะครับ E.TECH Today นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ ทริปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ